ไฟเนี่ยไม่ได้ขึ้นจากน้ำเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ก็ผมว่าเป็นการยิงขึ้นจากฝั่งของประเทศลาว ถ้าลูกไฟขึ้นจากน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นขึ้นจากน้ำนะครับจากจุดว่าที่ถ่ายมาเนี่ยขึ้นจากฝั่งของประเทศลาวเท่านั้นเลย ก็จากการที่ได้ติดตามเรื่องบั้งไฟพญานาคมาเป็นเวลาสิบปีเต็มนะครับ ก็จะเปลี่ยนที่ตลอดไม่ไม่ซ้ำที่นะครับ ก็พบว่าลูกไฟเนี่ยไม่ได้ขึ้นจากน้ำเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ก็พบว่าเป็นการยิงขึ้นจากฝั่งของประเทศลาวหมดทุกแห่งเลยนะครับผมก็เลยอยากจะ ได้สืบรายชื่อหมู่บ้านลาวเหล่านี้มาพร้อมชื่อเมืองชื่อแขวง นะครับ เผื่อว่าทางสถานทูตลาวเนี่ยจะช่วยจะช่วยอะไรเรื่องนี้ให้ความกระจ่างเรื่องนี้ได้บ้างครับว่าเหตุความเป็นมาเป็นไปของเรื่องนี้มันมันเป็นยังไงครับ ทางการลาวเอ่อมีกฎหมายห้ามยิงลูกปืนจริงๆหรือเปล่า
แล้วเรามั่นใจได้ยังไงว่าที่ที่เราเห็นมันคือปืนไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกไฟจริง
หนึ่งคือทุกอย่างมันขึ้นจากบกก็ต้องเกิดจากการกระทำของมนุษย์ก่อนนะครับ สองลักษณะทางกายภาพก็คือสีเนี่ย เออแล้วก็การเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงนะครับคือเป็นวัตถุแข็งซึ่งแบบวัตถุอื่นเป็นอะไรไม่ได้ แล้วก็ประการหนึ่งสุดท้ายก็คือมีเพื่อนไปสายฝั่งลาวมาแล้วครับแล้วก็ไปอยู่ใกล้ๆกับคนยิงลูกปืนส่องแสงนะครับก็ได้ยินเสียงปืนชัดเจนนะครับผมแล้วเขาก็รีบเพ่นออกจากที่นั่นกันเลยครับ เรื่องแรกปีห้าสี่ครับคือก่อนนั้นน่ะก็เคยเชื่อเรื่องนี้มาก่อนนะครับแล้วพอมีการถกเถียงกันเกิดขึ้น คือเริ่มจากอาจารย์เจษฎานะครับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีใครถ่ายคลิปไฟขึ้นจากน้ำได้เลยครับผมตอนนั้นผมยังเชื่ออยู่ผมก็เลยไปหาคลิปใน YouTube ก่อนจะเอาคลิปลูกไฟขึ้นจากน้ำเนี่ยมาโชว์อาจารย์ให้ได้ ไปยิ่งหาไปหาไปหาจนตาแฉะเลยครับ มันก็เริ่มเอ๊ะชักจะเยกายใหญ่แล้วนะมันจะมืดมืดแล้วก็เป็นลูกชมพูขึ้นมาเนี่ยโดยที่ดูไม่ออกว่ามันขึ้นมาจากไหนกันแน่ สรุปว่ายังไม่มีแล้วทำให้ออกพรรษาปีห้าสี่แหละได้เดินทางไปดูด้วยตัวเองครับได้ เดินทางไปถ่ายด้วยตัวเอง ครับผม การถ่ายแบบเปิดหน้ากล้องนานๆนะครับให้ลูกไฟเป็นเส้นถ้ามันขึ้นจากน้ำมันก็จะเป็นอย่างก็เป็นถ้าลูกไฟขึ้นจากน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นขึ้นจากน้ำนะครับจากจุดว่าที่ถ่ายมาเนี่ยขึ้นจากฝั่งของประเทศลาวเท่านั้นเลย
เราก็เลยเราก็เลยหาคำตอบมาเรื่อยๆเหรอครับหรือยังไงครับ
หาคำตอบเรื่อยๆหนึ่งแล้วก็ จุดชมมันก็มีหลายสิบจุดนะแล้วก็เปลี่ยนจุดชมด้วยด้วยใจหวังว่าอาจจะเจอของจริงสักวันสักปีหนึ่งบ้างก็เปลี่ยนตลอดผลออกมาเหมือนกันหมดเลยครับทุกที่ครับ
ครับ ครับ คือพี่มีความเชื่อว่าไอ้ลูกไฟพญานาคที่นักท่องเที่ยวไปดูหลายๆคนไปดูเนี่ยมันเกิดจากฝีมือมนุษย์ในการยิงขึ้นไปแบบนี้เหรอฮะ
ใช่ครับผมฝีมือมนุษย์
หลักฐานที่ว่าเป็นคลิปมาเนี่ยคือเราไปถ่ายทำยังไง ตอนไหนยังไงเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อย
อืม ส่วนมากเปิดหน้ากล้องนานแต่ว่าถ้าถ้าเป็นคลิปน่ะจะเป็นยุคหลังในช่วงยุคครึ่งหลังเนี่ยผมจะมีโดรนมาช่วยถ่าย
ครับ
โดรนนี่มันถ่ายแบบเปิดกล้องนานๆไม่ได้เพราะมันไม่นิ่งพอผมก็เลยถ่ายบทวิดีโอแบบ
ครับ
เร่ง ไอ เอส โอ สูงๆก็ปรากฏว่า เห็นขึ้นจากฝั่งเราชัดเจนแต่ว่ามันจะไม่ได้หยุดมันจะไม่ได้มายิงริมตลิ่งหรอกมันจะยิงลึกเข้าไปประมาณนึงนะครับ
คือคือเอากล้อง กล้องถ่ายจากฝั่งไทยเหรอฮะ
ครับกล้องจากฝั่งไทยแล้วก็มีโดรนช่วยถ่ายอีก
ครับ ครับ
ครับผม
และการมายื่นให้สถานทูตลาวคือจุดประสงค์เพื่ออะไรนะ
จะให้ตรวจตรวจสอบว่าเขา ยิงทำไมยิงเพื่ออะไร รู้เห็นเป็นใจอะไรกับฝั่งไทยหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ ผิดกฎหมายลาวไหมเพราะบางคนบอกผิดกฎหมายลาวไม่มีการยิงปืนหรอก
อืม
แต่ทำไมยังยิงมาได้ตลอดอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องที่น่าแปลก
ครับ รายชื่อหมู่บ้านที่เอามาโชว์สื่อมวลชนนะคือว่าเราไปลงพื้นที่หมู่บ้านเหล่านี้หรือว่าเป็นการคาดการณ์นะฮะ
ผมจะไปเฉพาะหมู่บ้านไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็หมู่บ้านเหล่านี้เกิดจากการ หนึ่งศึกษาแผนที่พื้นแผนแล้วก็เกิดจากการสอบถามชาวบ้าน
ครับ
นะครับแล้วก็บางทีก็โทรไปหาสถานที่ราชการแถวนั้น
ครับ